สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูเจ้าหัวปลาดุกหรือว่าฟุตโซ ฟุตโซหัวปลาดุกแม่ <laughs> พูดซะหัวปลาดุกนะหัวปลาช่อนหัวปลาคอ หัวปลาเค็ง อันนี้คือหัวปลาดุกครับเรียกแบบภาษาบ้านๆเรา โอ้สีขาวสเปคแคปแล้วก็ปะทะกับเจ้า ROBOCOP นะครับ ไอ้หนุ่ม จากแดนปลาดิบนะครับเดินทางเข้าสู่เมืองสยาม นะครับหัวแชสซีเครื่อง อ่าแล้วก็เอามาทำที่ อ่าจังหวัดสุรินทร์ครับ สุรินทร์บุรีรัมย์นะครับทางภาคอีสาน มีอู่เยอะใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับอ่ะ ถือว่า ถือว่าหล่อทั้งคู่นะครับหล่อคนละแบบเจ้า ROBOCOP ก็ เอฟ อาร์ อาร์ สองหนึ่งศูนย์ สี่สูบ common rail โอ้ตัวตัวนี้ก็หัวปลาดุกก็ฟุโซนี่ หก เอ็ม หกสิบเอ็ด ครับ ตัวนี้ก็รีดมาได้ สองหนึ่งศูนย์ครับสองร้อยสิบ สองร้อยสิบเหมือนกัน แล้วก็ ROBOCOP เอฟ อาร์ อาร์ ก็สองร้อยสิบนะครับเป็น สี่ เอช เค หนึ่ง ตัวนี้ หก เอ็ม หกสิบเอ็ด นะครับ สองหนึ่งศูนย์ถ้า หก เอ็ม หกสิบ ก็สองสี่ศูนย์นะครับ เป็นเครื่อง Common Rail ทั้งคู่นะครับอ๋อโทษทีพี่น้องครับฟุโซนี่ หก เอ็ม หกสิบเอ็ด เป็นเครื่อง Direct นะครับ Injection หกสูบ นะครับ อ่า <laughs> จริงๆผมไม่แน่ใจว่ายังโสดหรือไม่โสดนะครับทั้งคู่นี่น่าจะโสดนะครับน่าจะโสด ผมไม่ติดป้ายไว้จองนะครับอืม ถ้าท่านสนใจนะครับอยู่ที่อู่พอรวมช่างจังหวัดสุรินทร์นะครับถ้ามาทางมหาสารคามหรือว่าโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ก็มาได้หมดครับนะ อ่า อยู่ที่สี่แยกทางพาดนะครับอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะเออลืมบอกไปนะอำเภอชุมพลบุรีครับอ่า สีขาวตัวนี้ นะครับ เจ้าฟุตโซก็ น่าจะอยู่ประมาณ จากการ <laughs> พินิจพิจารณาน่าจะประมาณหกปลายๆนะครับลองลองคุยกันดู ถือว่าสวยทีเดียวครับนะอ่าเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องรุ่นเก่า หกหนึ่งก็ ถือว่าไดเรกนะครับอ่ะ ทั้งคู่นี่ ผมก็ อากาศใช้ได้เลยครับนะร้อนดีเลย ถือว่าร้อนดีครับอ่ะ นี่ครับ เจ้า ROBOCOP ก็อีซูซุนะครับ อีซูซุโอ้แต่ว่าไม่ cab นะ ROBOCOP นี่ไม่ cab นะครับ โอ้สวยครับสวยคนละแบบ ดูความเดี๋ยวผมจะเทียบดูว่าใครยาวกว่ากันนะ ระหว่างหัว cab กับไม่ cab นะครับว่าเทียบรถแล้ว บางท่านอาจจะถามว่าเอ๊ะ พอมันหัวแล้วก็บะมัน สามจุดหก เมตรนี่มันมันยาวกว่ากันหรือไม่นะครับอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูกันดีกว่าส่วนยางนั้น อาร์ สิบหก แปดจุดสองห้า ครับดาวได้ผ่อนได้พี่น้องนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ อ่าติดต่อมาได้ครับ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์ ไปนะครับอ่าศูนย์แปดสาม สามห้าเจ็ดศูนย์หกศูนย์หนึ่งหกหกนะครับหรือว่าศูนย์แปดเจ็ด เก้า หกห้าห้าแปดสองเจ็ดนะครับอ่า ศูนย์แปดเจ็ดเก้าหกห้าห้าแปดสองเจ็ดหรือว่าสอบถามชาติ เจริญทรัพย์ได้ศูนย์เก้าแปดสองเจ็ดสองสามเจ็ดห้าสอง หรือว่าเข้าไปดู YouTube ก็มีตัวอย่างให้ดูนะครับอ่ามีให้ดูเยอะแยะเลย อ่า เอาไปแต่งซิ่งแต่งสวยแล้วก็ ทำงานได้ด้วยครับนะตัวนี้ยางเดิมจากเจแปนยังไม่ได้ยังไม่เปลี่ยนนะครับ อ้าว ตัวนี้มันแปดน็อตนี่พี่น้อง เอ๊ะเดี๋ยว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  โทษทีนะตัวนี้ยางเก้านะ โอ้ยางเก้าพี่น้องยางเก้าสองหนึ่งศูนย์ เป็นยางเก้านะครับแปดน็อตนี่ผมมองข้างหน้าก็ต้องก็ขอโทษพี่น้องด้วยนะครับอันนั้นหกน็อตนะ ราคาน่าจะอยู่ยางเก้านะถ้าใส่ยางเก้าก็จะสูง นะครับแรง น่าจะ เอ่อ ตัวนี้น่าจะแปดสิบกว่านะครับนะแปดสิบกว่าทั้งคู่เลยอ่ะ แปดสิบขึ้นนะอ่ะเดี๋ยวผมให้เบอร์ไปนะครับ บางท่านอาจจะ อาจจะไม่รู้จักนะครับหรือว่า นี่ครับ ตามนี้เลย นะครับเบอร์ตามนี้เลย อ่า สอบถามได้สั่งได้ครับสั่งได้ นี่พ.รวมช่าง คือ คือทำรถคุณภาพแล้วก็ ตามที่ลูกค้าสั่งชอบสีไหนก็สั่งได้ ลูกสาวสวยอีกต่างหากนะพี่น้องอ่ะใครโสดก็ลองมา ซื้อรถแล้วก็ จีบลูกสาวได้ครับอ้าววาซานแมนบ่เนาะเขาสิให้เอาดิ <laughs> เดี๋ยวผมดูการเทียบนะครับโอ้ เทียบกันแล้วใครยาวกว่ากันอ๋อยางเก้าต้องยาวกว่านะครับ ยาวประมาณ ครึ่งเมตรนะครับ โอ้ประมาณครึ่งเมตร ประมาณห้าหกสิบเซนนะครับนี่ เอ๊ะดูยางเก้านี่ ไม่ดูภายในเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะล็อกไว้ครับนะ ส่วนใหญ่เฮียเขาจะล็อกไว้ อ่ะ อ่ะ โอ้ ถังลมนะครับมิซูบิชิฟู อ่าฟุโซ นู่น สวยครับแท็กซี่สวย ใหญ่ครับใหญ่ สวยครับสวย <laughs> ถือว่านี่ครับ จัดเต็มเลย แต่ถามว่าแต่งเต็มไหมยังครับยังแต่งพองามนะแต่งพองามอ่ะ อย่างเก้านะครับแปดน็อตอ่ะ แต่ยังไม่ใส่ยางใหม่ นี่ครับ สุดจัดจริงๆ สวยสวย แม่อยากดูภายในเนาะ เดี๋ยวพาดูข้างๆก่อน สนใจติดต่อมาได้ครับ เบอร์นี้เลย นี่ พอดูได้ไหม ชัดไหม โอ้ ต้องแตะก่อนไม่ต้องแตะก่อน โอเคครับ ชัดเจน นี่ครับ โอ้ ช่วงล่างใหญ่ เกียร์ใหญ่ ถังน้ำมันใหญ่ครับ อืม โอเคครับ ทำสีได้สวย นี่เจ้า RobocOP นะครับ RobocOP ก็จัดเหมือนกัน แต่ว่าไม่ใช่ไม่ได้แคปนะครับ ไม่ได้แคปอ่ะ รอทั้งคู่ครับ รอทั้งคู่ โอเคพี่น้องเอาบอกบอกเอาแค่เจ็ดนาทีพอ ผมให้เบอร์ไปแล้วด้วยสอบถามชาติ เจริญทรัพย์ได้ ดาวได้ผ่อนได้ แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับอืม ส่วนใครที่อยู่ภาคเหนือภาคใต้เราก็ส่งให้เหมือนกันนะครับมีรถถ้าบางท่านไม่อยากขับไป เราก็เอารถ ขึ้นไปเลยรถขึ้นรถนะครับแบกรถไปเลยนะครับ อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ